ช่วงหน้าฝนจะมีหอยทากมาวางไข่ ขยายพันธุ์กัดกินต้นไม้ใบไม้ของเรารวดเร็วมากเลยค่ะ หอยทากพวกนี้เขาชอบอยู่ในที่อับชื้นนะคะ ทั้งยังขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมากเลยค่ะ ดังนั้นเราต้องเก็บหอยทากใส่ถุงพลาสติกหรือว่าถุงดำอะค่ะ มัดปากถุงแล้วก็นำไปทิ้ง แต่ว่าต้องไปทิ้งไกลๆบ้านและสวนของเราหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นพวกมันจะกลับมาค่ะ แล้วก็รวมตัวกันกลับมาแบบจำนวนที่มากขึ้นกว่าที่เราเอาไปทิ้งอีกนะคะ ถ้าหากว่าเราเก็บเขาไปทิ้งแล้วนะคะ แล้วเขายังกลับมากวนใจเราอีกนะคะ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนแบบนี้ค่ะ จะมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ดังนั้นเรามีวิธีการป้องกันแล้วก็กำจัดที่ได้ผลนะคะ เพียงแค่ใช้ของที่มีอยู่ในครัวให้เป็นประโยชน์ ดังนี้ค่ะ นั่นก็คือหนึ่ง ถ่านไม้ค่ะ ถ่านไม้ที่ใช้หุงต้มนั่นแหละค่ะ หอยทากเขาจะไม่ชอบวัสดุที่มีลักษณะเป็นฝุ่นผงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เขาระคายเคืองค่ะ การใช้ถ่านจึงเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ได้ผลดีมากเลยค่ะ โดยจะมีวิธีทำใช้วิธีการตำหรือว่าบดถ่านไม้หยาบๆก็ได้นะคะ แล้วก็โรยรอบๆแปลงผัก หรือไม่ก็โรยในกระถางอะค่ะ ตรงหน้าดินน่ะนะคะ เวลาหอยทากเขามาคลาน เขาจะโดนฝุ่นผงของถ่านไม้ เขาจะรู้สึกระคายเคืองนะคะ หรือว่าใครสะดวกจะใช้วิธีที่สองก็ได้นะคะ ก็คือใช้กระเทียมที่เรานำมาทำกับข้าวนั่นแหละค่ะ นอกจากจะช่วยกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ดีแล้วนะคะ ยังช่วยป้องกันหอยทากไม่ให้เข้ามาใกล้ต้นไม้ของเราได้ด้วยค่ะ เพราะว่ากระเทียมนะคะ เขาจะมีธาตุกำมะถันสูง มีกลิ่นช่วยไล่แล้วก็ยับยั้งสัตว์เหล่านี้ได้นะคะ โดยวิธีการคือนำกระเทียมทั้งเปลือกค่ะ ประมาณ สองถึงสาม กำมือนะคะ นำมาตำให้ละเอียดค่ะ แล้วแช่น้ำประมาณสักสี่ลิตรนะคะ ทิ้งไว้สักหนึ่งคืน กรองเอาแต่น้ำนะคะ แล้วก็นำมาฉีดพ่นนะคะ ตามพืชผักหรือว่ากระถางต้นไม้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเลือกวิธีที่สามก็ได้ค่ะ ก็คือเกลือนะคะ นอกจากผิวสัมผัสของเมล็ดเกลือแล้วนะคะ หอยทากเนี่ยเขาจะไม่ชอบความเค็มของเกลือค่ะ และยังทำให้พวกมันตายด้วยนะคะ โดยมีวิธีก็คือโรยเกลือบางๆค่ะ รอบแปลงผักหรือบริเวณที่หอยทากเดินผ่าน หรือละลายเกลือในน้ำแล้วก็นำไปฉีดพ่นก็ได้นะคะ แต่ว่าการใช้เกลือต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้มากหรือบ่อยเกินไปอ่ะ มันจะทำให้ดินที่เราปลูกพืชปลูกต้นไม้ของเราเสียได้นะคะ ใช้วิธีที่สี่ก็ได้นะคะ ก็คือเปลือกไข่ค่ะ หลังจากที่เรานำไข่มาทำอาหารแล้ว เราก็นำเปลือกไข่ของเขานะคะ มาใช้ประโยชน์ในการกำจัดหอยทากก็ได้นะคะ เพราะว่าเปลือกไข่เนี่ยเขาจะเป็นปุ๋ยเสริมธาตุอาหารให้กับพืชผักและต้นไม้ของเรานะคะ โดยวิธีการนะคะก็คือล้างเปลือกไข่ให้สะอาด แล้วก็นำไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็นำมาบดค่ะ บดเสร็จแล้วก็นำไปโรยตามรอบๆกระถางหรือว่าแปลงผักของเรานะคะ วิธีที่ห้าก็คือใช้กากกาแฟค่ะ กาแฟอีนที่อยู่ในกาแฟเนี่ยมันจะเป็นพิษต่อหอยทากนะคะ แล้วก็มันกากกาแฟก็จะหยาบด้วยใช่ไหมคะ พอหอยทากเขาเดินมาโดนเนี่ยเขาจะรู้สึกระคายเคืองนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครไม่มีกากกาแฟ ก็ใช้วิธีการชงกาแฟดำเข้มข้นก็ได้ค่ะ แล้วก็นำไปฉีดพ่นให้ทั่วใบพืชผักนะคะ พอหอยทากมากินน่ะเขาก็อาจจะตายได้ค่ะ หรือถ้าหากว่าใครสะดวกวิธีที่จะไปซื้อพวกน้ำยากำจัดศัตรูพืชทั้งหลายนะคะ เดี๋ยวนี้ตามร้านขายต้นไม้นะคะ หรือว่าตามออนไลน์เขาก็มีขายนะคะ ใครสะดวกวิธีไหนก็เลือกวิธีนั้นนะคะ แต่อย่าลืมว่าสัตว์เหล่านี้นะคะ เขาจะแพร่พันธุ์แล้วก็ขยายจำนวนได้มากจริงๆค่ะ เมื่อมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะคะ ดังนั้นทางที่ดีเราควรจะหมั่นดูแลแปลงผักหรือกระถางต้นไม้เราอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็หาวิธีป้องกันกำจัดที่เหมาะสมกับแต่ละบ้านค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ